สวัสดีครับ เอฟ ซี ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับก้องล้อซิ่งชลบุรีครับเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงปกติเราจะรีวิวแค่ตอนเย็นนะวันนี้รีวิวเช้าเลยครับเปิดร้านแปดโมงนะครับก็จัดกันให้เลยนะครับเพราะว่ามีล้อสวยๆนะครับสำหรับใครที่ตอนนี้คิดจะเปลี่ยนยางในช่วงของใกล้สิ้นเดือนครับบอกเลยชุดนี้ ไม่มีผิดหวังแน่นอนสี่ชุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เดี๋ยวเรามาดูครับแต่ว่าแต่ละชุดเนี่ยเป็นล้อมือสองครับแต่รัดยางใหม่ให้ทุกชุดเลยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากชุดแรกเลยดีกว่านะว่าเป็นล้ออะไรยางอะไรนะฮะนี่ อ่าเป็นไงสีนี้สวยนะปกติจะไม่มีสีเทาแลมโบครับวันเนี้ย ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเอาสีอ่าน้ำตาลนะครับ ไปซ่อมทำสีให้ใหม่แต่ล้อไม่มีแตกไม่มีดุ้งนะครับชุดนี้นะ สีเทาแลมโบนะฮะก็ล้อหน้าเนี่ยล้อหลังกว้างเท่ากันครับความกว้างล้อ เก้าจุดห้า ออฟเซ็ตอ่าบวก ยี่สิบห้านะฮะนี่ออฟเซ็ตอ่าออฟเซ็ตยี่สิบห้านี่นี่ยี่สิบห้าไม่ล้นเลยนะฮะสำหรับรถอ่าตัวเตี้ยนะฮะไม่ล้นครับหกรูใส่ได้อินสูนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครชอบยางสูงก็เดี๋ยวถอดยางเตี้ยออกใส่ยางสูงได้นะถ้าเกิดชอบสีประมาณนี้นะอ่าเดี๋ยวเรามาดูล้อหน่อยซิว่าเป็นไงสภาพสวยนะอ่าสีสวยเหมือนใหม่เลยครับสี่ล้อเป็นไงทั้งสี่ล้อเลยอ่า แต่กล้องเร็วนิดนึงวันนี้มีตั้งสี่ชุดนะฮะแบบสวยๆเลยนะวันนี้จัดให้คู่ยางเป็นดีสโตนสตอมครับแก้มดำนะขนาดยาง สองเจ็ดห้าครับนะใส่ให้สองเจ็ดห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปดทั้งสี่เส้นเลยครับปีอะไรเอ่ย อ่าปียี่สิบสามนะครับปียี่สิบสามนะนะปียี่สิบสามบาทบวมแตกตำเนี่ย สี่เดือนรับประกันให้เคลมฟรีนะครับก็ ล้อสวยนะยางก็ไม่มีตำหนินะยางมีประกันเป็นยางใหม่นะยางใหม่แกะแกะกล่องเลยครับใหม่ๆเลยนะฮะตุ่มเส้นสีอยู่นะฮะไม่มีตำหนิเลยครับก็ชุดนี้นะครับเอาไปถูกๆเลยครับในราคาเพียงครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหว้าวว้าวว้าว หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับวันนี้บอกเลยครับสี่ชุดวันนี้คุ้มๆแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทได้อะไรบ้างครับนะก็หลักๆเลยก็จะเป็นอ่า ครอบเบรกนะครับครอบเบรกมีครอบเบรกให้นะครับหนึ่งคู่ครับครอบเบรกนะครับอ่าครอบเบรกหนึ่งคู่ปลอกกันสั่นให้หนึ่งคู่ถูกแล้วครับสำหรับอ่าครอบดุมนะครอบดุมมีให้หนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุดก็คืออ่าสี่ล้อนะครับแล้วก็น็อตล้อนะครับยี่สิบตัวยี่สิบสี่ตัวครับแล้วก็มีน็อตก็ต้องมีบล็อกนะครับนี่บล็อกไว้ถอดล้อนะครับนี่แล้วก็น้ำยาขัดยางผลิตภัณฑ์ by ตองเคก้องล้อซิ่งชลบุรีครับที่เห็นเงาฉ่ำๆแบบนี้น้ำยาของเราเองนะครับแล้วก็สติกเกอร์ ทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับแล้วก็ signature ที่ขาดไม่ได้เลยเสื้อร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับแถมไปด้วยครับหนึ่งตัวในราคาเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจ้าโอ้โหถ้าใครพลาดนะบอกเลย นะรีบเลยนะในราคาเล้าๆแบบนี้มาต่อกันอีกนะฮะตัวนี้ก็เป็นล้อ เอ็น ห้า แอล เอส นะครับก็รายละเอียดก็จะพูดคร่าวๆนะส่วนล้อไม่มีรอยเลยตะกล้องนะดูสี่ล้อเลยไม่มีรอยครับนะไร้รอยเลยนะฮะสี่ล้อเนี่ยอ่า เอ็น ห้า แอล เอส ออฟลึกกระมังเลยครับนี่ เก้าจุดห้า ด้านหน้า สิบจุดห้า ด้านหลังนะฮะไม่มีเบียดไม่มีซ่อมสีเดิมๆไม่ได้ทำสีเลยตัวนี้นะก็คู่ยางเป็นยางใหม่ครับยางใหม่ขนาดด้านหน้าสองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด ครับยางปียี่สิบสามนี่ยางปียี่สิบสามด้านหลัง สองเจ็ดห้าสี่ศูนย์ อาร์ สิบแปด ครับด้านหลังนะนี่นี่ สองเจ็ดห้าสี่ศูนย์ อาร์ สิบแปด ปียี่สิบสาม ยางใหม่ไร้ตำหนิเลยนะฮะ ล้อโคตรสวยยางโคตรสวยมีประกันให้บาดบวมแตกตามสี่เดือนเคลมฟรีชุดนี้ก็เอาไปชุดละเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหว้าวว้าวหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทล้อมือสองเหมือนใหม่แล้วก็ยางใหม่นะอันนี้ไม่ได้ทำสีมาต่ออีกหนึ่งชุดนะครับตัวนี้เป็นล้อ ห้ารูครับ E-band ห้ารูครับปกติเราเห็นสีดำสีน้ำตาลใช่ไหมล่ะแต่วันนี้จัดให้เป็นสีเทาแลมโบอีกแล้วครับนะก็ฮิตเลยครับสีเทาแลมโบห้ารูหนึ่งร้อยสิบสี่ครับ E-band แปดจุดห้า ครับกว้าง แปดจุดห้าคูณสี่อ่าล้อตัวนี้มีดุ้งมานิดนึงวงหนึ่งครับอ่ะลูกค้าดูหน่อยพาลูกค้าดูหน่อยอ่าแต่ว่าซ่อมแล้วไม่เห็นครับนะดุ้งนิดเดียวนะครับล้อที่สองเป็นไงอ่าได้อยู่ครับวงที่สามสวยนะ วงที่สี่ สวยครับนะก็วันนี้คู่ยางดีสโตนอีกแล้วครับแบบจัดให้ดีสโตนทั้งชุดเลยวันนี้ดีสโตนสตอมแก้มดำขนาดยาง สองห้าห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด ยางปียี่สิบสามนะฮะยางปียี่สิบสามนะฮะสี่เส้นเลย บาดบวมแตกตามสี่เดือนเราเคลมให้ใหม่ฟรีนะครับเป็นยางไทย Made in Thailand นะผลิตไทยนะครับนี่ลายลายสวยด้วยสี่สองศูนย์นะฮะโอ้โหยางไร้ตำหนิเลยนะครับเป็นยางใหม่เอามาจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าในราคาเพียงล้อพร้อมยางนะฮะล้อมือสองทำสีใหม่ยางใหม่เพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับราคาดีราคาเดียวเลยวันนี้นะโอ้ มาต่ออีกหนึ่งชุดชุดนี้ก็สวยไม่แพ้กันเลยครับอีกหนึ่งชุดนะครับล้อสำหรับใครไม่ชอบล้นก็ชุดนี้เหมือนกันนะครับเป็นล้อ งาน Emotion R ครับเป็นงานไทยนะตัวนี้งาน Emotion R นะครับนี่นี่งาน อี เอ็ม อาร์ ตัวนี้หกรู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด เป็นล้อมือสองเดิมทีสีน้ำตาล วันนี้จับเปลี่ยนสีให้ทุกชุดเลยถ้ามาสีน้ำตาลเนี่ยจัดทำให้ใหม่ก็คือเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีน้ำตาลเลยนะเป็นสีบอลนะครับสีบอลติดสติกเกอร์เคลือบเงาครับโอ้โหล้อเหมือนใหม่เลยนะหนึ่งวงเป็นไงสวยนะครับไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งเลยวงที่สองวงที่สามวงที่สี่เป็นไงตากล้องดูหน่อยสิ อ้าวสวยนะสามเป็นไงผ่านสี่ผ่านหนึ่งสองสามสี่ผ่านนะครับโอ้โหแบบวันนี้ก็จัดคู่ยางให้ยางใหม่อีกเหมือนเดิมครับดีสโตนสตอมขนาดยางสองห้าห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด ยางปียี่สิบสามครับบาดบวมแตกตามสี่เดือนเคลมให้ฟรีนะจ๊ะก็ทุกชุดที่พูดมาวันนี้มีของแถมทั้งหมดเลยนะจ๊ะโอ้โหยางก็สวยครับใหม่ไร้ตำหนิเลยนะฮะโอ้โหเอาไปในราคาเพียงชุดละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทราคาดีราคาเดียวเท่าๆกันทุกชุดเลยวันนี้สี่ชุดชุดละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับย้ำนะครับยางไม่มีตำหนิใช้ยาวๆ สามสี่ ปีได้สบายเลยส่วนล้อก็แล้วแต่การใช้งานของลูกค้านะถ้าเกิดว่า อ่าเป็นมือสองจริงๆรับประกันว่าไม่มีแตกครับอ่าก็ฝากลูกค้านิดนึงนะถ้าเกิดซื้อล้อมือสองก็ฟังตำหนินิดนึงนะฮะถ้าเกิดว่ามีตำหนิผมก็จะบอกในคลิปเลยนะวันนี้เอาไปเพียงชุดละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับของแถมมีทุกชุดครับครอบดุมครอบเบรกล้อล้อปอกกันสั่นน้ำยาขัดยางสติ๊กเกอร์เสื้อบล็อกล้อนะครับแถมหมดทุกรายการตจวจัดส่งให้ฟรีมาที่ร้านรับเทิร์นราคาลงอีกนะครับรับบัตรเครดิตทุกธนาคารฝากไว้ด้วยครับก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับล้อมีมากมายกว่า สี่สิบห้าสิบ ชุดครับที่อยู่ด้านหลังและอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับถ้าเกิดใครติดตามไม่ทันครับฝากดูย้อนคลิปเก่าๆหรือว่ามาติดตามเพิ่มเติมที่ก้องล้อซิ่งชลบุรีทุกๆช่องทางเลย Facebook แฟนเพจ แล้วก็ YouTube นะฮะแล้วก็ TikTok ก้องล้อซิ่งชลบุรีวันนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับตามสโลแกนครับช้าหมดอดอีกตามเคยครับบายก้องล้อซิ่งชลบุรีสวัสดีครับ